สวัสดีค่ะ จีด้าซีพาตะลอนวันนี้นะคะ ก็พาทุกท่านมาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดใหญ่ วัดพระพุทธชินราช ที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดองค์หนึ่ง ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ริมฝั่งแม่น้ำน่าน ทางด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามศาลากลางจังหวัดเป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยและต่างประเทศ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก หลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยนะคะ หลายคนนิยมมากราบเวลาจะถ่ายรูป ห้ามยืนนะคะ จะมีป้ายบอกให้ปฏิบัติตามกฎด้วย ส่วนสาวๆที่นุ่งสั้นมา ก็จะมีผ้าถุงวางอยู่ด้านหน้า ทางเข้าโบสถ์ไว้ให้สวมทับ ส่วนลานจอดรถจะมีอยู่ในวัดกว้างขวาง จอดรถได้สะดวกและเยอะขึ้น เพราะถูกจัดระเบียบใหม่ วันนี้นะคะ มาถึงวัดก็เดินไปซื้อดอกไม้ก่อนนะคะ วันนี้ทางวัดเขามีมะพร้าวมาแจกด้วยนะคะ พอได้ดอกไม้แล้วก็ตรงไปที่วิหารหลวงเลยนะคะ วันนี้คนก็มาเยอะพอสมควร ประวัติของพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดใหญ่นะคะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย แห่งกรุงสุโขทัย ประมาณปีพศหนึ่งพันเก้าร้อย เป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง ห้าศอก หนึ่งคืบ ห้านิ้ว สูง เจ็ดศอก มีพุทธลักษณะที่งดงามสมบูรณ์ยิ่ง การสร้างพระพุทธชินราชในครั้งนั้น กว่าจะสร้างเสร็จเต็มไปด้วยเรื่องราว อิทธิฤทธิ์อภินิหารมากมาย พระพุทธชินราชสร้างขึ้นพร้อมกับพระพุทธรูปอีกสององค์ ก็คือพระศรีศาสดาและพระพุทธชินสีห์ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการสร้างทั้งสามองค์นี้ในรูปแบบของตำนาน กล่าวว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และความพิเศษสุดของพระพุทธชินราช เป็นการสร้างโดยพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ มีบุญญาธิการมาก แต่การสร้างไม่สำเร็จสักทีต้องร้อนไปถึงพระอินทร์ทรงลงมาช่วยสร้างพุทธรูปองค์นี้ จึงสร้างสำเร็จ ในตำนานพงศาวดารเหนือกล่าวว่า พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกมีพระราชประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปสามองค์ ลักษณะเดียวกัน ขนาดเท่ากัน เพื่อประดิษฐานไว้ที่เมืองพิษณุโลก ตอนนั้นโปรดให้ช่างที่มีฝีมือดีที่สุด เพื่อมาปั้นหล่อพระพุทธรูปทั้งสามองค์ การหล่อพระพุทธรูปครั้งนั้นเสร็จสมบูรณ์เพียงสององค์ ก็คือพระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา ส่วนพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งแม้จะหล่อสามครั้ง ก็ปรากฏว่าทองไม่แล่นทั่วองค์ พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกจึงทรงตั้งสัจจาธิษฐานขอให้ผลบุญทั้งหมดที่ทรงสร้างและทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันช่วยดลบันดาลให้การหล่อพระพุทธรูปสำเร็จดังราชประสงค์ พอท่านอ้างสัจจาธิษฐานแบบนั้นทำให้ร้อนถึงอาสนะของพระอินทร์ต้องทรงแปลงพระองค์เป็นชีปะขาว เสด็จลงมาช่วยในการหล่อพระพุทธรูปองค์นี้นับตั้งแต่ทรงคุมพิมพ์ ปั้นเบ้า การเททอง จนเสร็จสมบูรณ์ งดงามมากๆ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการสถาปนาวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ขึ้นเป็นพระอารามหลวง ประจำอยู่พระราชวังดุสิต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ที่จะอัญเชิญพระพุทธชินราชไปประดิษฐาน อันเป็นพระประธาน ณ พระอุโบสถ แต่เมื่อพระองค์ท่านได้ทรงทราบความรักความหวงแหนของชาวเมืองพิษณุโลกที่มีต่อพระพุทธชินราช พระองค์จึงทรงเปลี่ยนพระทัยรับสั่งให้มีการว่าจ้างนายช่างหล่อทำการสร้างแบบจำลองขึ้นมาแทน โดยใช้ทองคำทั้งหมด สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ชั่งในการสร้างแบบจำลองพระพุทธชินราช พระพุทธชินราชจึงได้อยู่เป็นมิ่งขวัญของชาวเมืองพิษณุโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ เรียกว่าพระปรางวัดใหญ่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอยู่ภายใน อยู่คู่เมืองพิษณุโลกสองแควมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย แต่เดิมน่าจะสร้างมาในสมัยพ่อขุนศรีเนานามถม อาจจะเป็นเจดีย์ทรงขอม และในสมัยพระยาลิไทยก็มาสร้างเจดีย์ทรงดอกบัวตูม อุ้มข้าวบิน สร้างครอบเจดีย์ ต่อมาสมัยพระบรมไตรโลกนาถเสด็จขึ้นครองราชย์ที่พิษณุโลก ได้บูรณะพระปรางให้เป็นแบบขอมตามพระราชนิยมในสมัยกรุงศรีอยุธยา เจดีย์ทรงอุ้มข้าวบินจึงได้ถูกบูรณะปรับปรุงให้เข้ากับพระปรางในสมัยอยุธยา เหตุผลหนึ่งที่ทำให้พระปรางหรือเจดีย์ทรงปรางเป็นที่นิยมในสมัยอยุธยาคงสืบเนื่องมาจากทางวัฒนธรรมของขอมที่เคยเผยแพร่กระจายเข้าสู่ภาคกลางของประเทศไทย เมื่อสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ผู้คนในแถบนี้จึงเลือกสถาปัตยกรรมแบบขอม ให้ปรับปรุงเป็นแบบอย่างของตน จึงสะท้อนให้เห็นว่าผู้คนในกรุงศรีอยุธยามีความคุ้นเคยและมีความสำนึกร่วมกันว่าพระปราง ทรงพระมหาธาตุเจดีย์มีความศักดิ์สิทธิ์มาแต่ครั้งโบราณ และถือเป็นสถาปัตยกรรมที่พัฒนามาจากปรางขอม เครื่องสำเร็จกลายเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรม เฉพาะที่เกิดขึ้นจากสมัยอยุธยาตอนต้น และถือเป็นปรางไทยแท้ๆ และพระปรางนี้คือ เป็นสัญลักษณ์ของราชธานีสร้างมหาธาตุเจดีย์ประจำเมืองเฉลียง และพิษณุโลกให้อยู่ในทรงปราง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธงชัย ซึ่งกรุงศรีอยุธยาได้ปักไว้ในเมืองทั้งสอง เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าอยุธยามีชัยเหนือเมืองทั้งสองแล้วนั่นเอง ปัจจุบันนี้ภายในวัดก็มีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธาได้กราบไหว้ เช่น ท้าวเวสสุวรรณและเจ้าแม่กวนอิม ด้านในยังมีองค์พระพุทธรูปของพระพุทธชินราชขนาดต่างๆ ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้เช่าบูชาไปกราบไหว้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก่อนกลับก็แวะไปดูของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ